สวัสดีครับ ทีมงานตะไคร้อบแห้ง เครื่องต้มยำอบแห้งเนาะ ผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรของเฮานะครับ มื้อนี้สิมานำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเฮานะครับ ก็คือชุดต้มยำอบแห้งครับ ต้มยำอบแห้ง เดี๋ยวทีมงานสิพาไปเจอกับน้องแขกน้อยสายหล่อฟ้าเฮานะครับ ผมยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ยังติดโควิดอยู่ครับ ไปทำงานยังบ่ได้นะครับเด้อ เดี๋ยวก็พาไปเจอกับน้องแขกของเฮานะครับ ไปพรีเซนต์สุดหล่อในหมู่บ้านหนองทุ่มนะครับ นี่ครับ
สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับผม
ครับ
กดติดตามกดไลค์นะครับ
ครับ มื้อนี้มีนำอิหยังนำเสนอนะครับเนี่ยมื้อนี้
มื้อนี้สิมีเมนูพิเศษครับ เป็นเมนูต้มยำปลาหมึกครับ แล้วก็สิมีสินค้าตัวใหม่ออกมาพร้อมครับสิมารีวิวเป็นสินค้าตัวใหม่คือเครื่องต้มยำอบแห้งครับ
ครับผม สินค้าเขาประกอบด้วยหยังครับเนี่ย ตัวนี้ครับ มีหยังแน่
ครับ นี่เบิ่งด้านหลังได้เลยครับ ก็สิมีข่าอบแห้ง แล้วก็พริกอบแห้งครับ แล้วก็เป็นใบมะกรูดอบแห้ง ตะไคร้อบแห้ง
โอ้ คือครบชุดไปเลย ใช่ ป่ะครับเนี่ย
ครับผม ก็คืออยู่ในชุดเดียวกันไปเลย
ชุดนี้ใส่ได้ประมาณจักครั้งครับผม
ก็ประมาณสามครั้งสี่ครั้งได้ครับผม
อ๋อ
ครับผม
แล้วแต่คนใส่เนาะ ใส่หน่อย
ครับ ใส่หน่อยก็อยู่ได้โดนครับผม
<laughs> ประหยัดเนาะ
ครับ ประหยัดก็อยู่ได้โดน
ครับ
ครับ บัดนี้สิมีวิธีการแนะนำคือเอาลงหม้อเลยนะครับผม
เบิ่ง วิธีการเนาะ
พอดีหม้อกะ
เดี๋ยวนะ หม้อกำลังเดือด
กำลังเดือดอยู่ครับผม
ครับ
อันนี้ครับ
คักเนาะมื้อนี้
อันนี้เป็นใบมะกรูดครับผม
คลิปนี้ส่งมอบให้เพื่อนๆที่ใช้แรงงานนะครับ ที่หยุดงานครับ คนอีสานบ้านเฮาอยากเฮ็ดหยังสู่ครอบครัวกินในวันหยุดนะครับผม ที่ว่าเฮาบ่ต้องไปเสียเวลากับการไปตะลงตลาดยากนะ เฮามีคือติดในตู้ไว้ มีทุกอย่างนะครับผม มีรากผักชีอบแห้ง ตะไคร้อบแห้ง และเครื่องต้มยำที่ครบสูตรนะครับผม นำสำหรับคนอีสานนะครับ ชอบเฮ็ดกินแบบนี้นะครับผม ที่ฝากถึงคนที่อยู่แดนไกลนำเนาะถ้าอยากได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ
ครับ
เราได้ใส่เครื่องต้มยำอบแห้งไปแล้ว บัดนี้ก็
ครับ บัดนี้ก็สิเอาปลาหมึก
ปลาหมึกใส่เนาะครับ บัดนี้เนาะ
ครับผม
น้ำกำลังเดือดเลยเนาะ
ครับ ครับ
เอา เมื่อกี้นี่หายไสมาครับนี่ แขกน้อยสายหล่อฟ้าเนี่ย
อ๋อ ช่วงนี้ก็งานหลายเนี่ย เพิ่งก็ไปกู้ตะไคร้ ลูกค้าสั่งตะไคร้สด 200 กิโลของอาทิตย์ก่อน
ครับ งานเขาหลายตัวนี้เนาะ
บัดนี้
ดังมานี่เนาะ
อาทิตย์หน้าเขาก็สั่งมาอีกแล้วครับ 200 กิโลก็สิได้ไปกู้อีก
ครับ
ได้บ่ว่างเลย
จังว่าค่างานเรียกตัวไปสิเฮ็ดบ่ครับนี่ สิไปบ่เนี่ย
ไปเฮ็ดงานบ่ครับ
ครับ
ก็สิเบิ่งก่อนครับ คันยอดวิวหลายก็อาจสิบ่ไปก็ได้ ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่จังซี่ตลอดครับ
พี่น้องเฮาอุดหนุนเฮาอยู่ตลอดครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนตะไคร้อบแห้งก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ มีคนรู้จักเข้ามาเรื่อยๆ แต่วันนี้เฮามาสิมาเป็นในเครื่องต้มยำอบแห้ง ซิมครับ ซิมมาครับ มา มาซิม
ซิม ซิม
กินแล้วน้ำซึมมาเสียบเลย มันต้องกินกุ้งนะ
หอมบ่เครื่องต้มยำอะครับ หอมบ่
หอมครับ หอมใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ครับ สมุนไพรครับผม
มา
มาเด้อครับ มาเด้อ
เอาท่อนน้อยมาซิมนำ
มา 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 คนโสดคนหล่อมา เขา
นั่นก็มา
ซิมเนี่ย มันสมกับคำแขกน้อยสายหล่อฟ้าบ่เนี่ย
จากอบแห้งนะครับนี่ ต้มมาแล้วครับ
เป็นจังได๋ คืนตัวบ่ ตะไคร้ของอิหยังของคืนตัวบ่ คือเก่าเนาะ มีฮอดบักพริกแถมให้พร้อมเนาะ ห่อเดียวจบเลย บ่ต้องไปตลาดแล้วเนี่ย หรือว่าลักไก่มาต้มได้ก็คือต้มไปเลย บ่ต้องไปตลาด แม่นบ่ ต้มในห้องเลยแม่นบ่
แซ่บครับ แซ่บ
เอ้ย
เอากินอีกเบิ่งนะครับผม เอ้า คือยังทรงแซ่บอยู่เลย
มันจะบ่เหมือนหม้อซะบ่ แอดมินสิได้กินบ่
ได้กินบ่เนาะ ผู้อื่นเนี่ยเนาะ
เออ ก็คลิปนี้ก็ขอให้น้องแขกฝากไว้ก่อนนะครับ ว่าสิอันไหนต่อจังไดก็ติดตามกับน้องแขกสายหล่อฟ้าเฮาได้นะครับ
วันนี้คลิปนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้ว หิวข้าว สิขอลาไปก่อนเด้อครับผม ครับ ขอกราบสวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้กดไลค์นะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ของเฮาก็ทักแชทมาหาแอดมินของเฮาได้ครับ แอดมินสุดหล่อ เดี๋ยวเพิ่นสิตอบไปทันทีเลยครับ ว่าแบบใดอยากได้แบบใด ปรึกษามาก่อนก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องสั่งมาก่อนครับ ถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้ครับ อยู่ในเพจตะไคร้อบแห้งนะครับ ไร่เพชรตะวันครับผม ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ